นี่ครับมาดักปลานะครับผม นี่ครับจะให้ดูว่าปลาซิวมันลงมานะครับนี่ครับ นี่ ที่ดักปลานะครับมันจะทยอยลงนะครับ ไม่มีอะไรทำแล้วครับผม คลิปตรงนี้ นี่ได้ก็เลยทำเสร็จก็เลยถ่ายครับ นี่ครับปลาเริ่มลงแล้วครับนี่ครับปลาซิวนะครับผม เห็นตัวปลาไหมครับนี่ลอยอยู่ครับ นี่ครับมันจะลอยอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับลงไปแล้วครับในถังครับ นี่เข้าไปในถังครับผม นี่ครับลูกปลานะครับนี่ ใกล้ๆเลยครับ ซูมเลยว่ะ นี่ครับซูมให้ดูแล้วครับ นี่ครับ ตัวปลาครับ เนี่ยมันจะลงไปในถังนะครับนี่ครับผม นี่ครับวิ่งลงไปแล้วครับ มันจะวิ่งลงไปเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมนี่โอ้โหช็อตเด็ดเลยครับ นี่ครับโอ้แน่นอนจริงครับผม นี่ ถ้าเป็นชั่วโมงนี่ไหลเข้ามาอย่างนี้ครับวันเดียวนะครับ มันเป็นป่านี่นะครับนี่ มันก็วิ่งออกมาทำไมเนี่ย วิ่งเข้าไปสิ อืม พอวิ่งไปถึงแล้วมันก็รู้เหมือนกันนะครับมันมีตานะครับแต่ยายไม่มีนะครับ นี่ผมจะไล่เข้าไปก่อน มันจะออกมาทำไม นี่ต้องช่วยครับ นี่ครับ ถ่ายไปเรื่อยๆครับเพลิดเพลินกับธรรมชาติกับปูปลานะครับผม ตามท้องไร่ท้องนานะครับนี่ครับไปแล้วครับนี่ นี่ มันคิดว่าเออ ตัวปลาครับปลาครับปลาเล็กครับ นี่ครับ ลงไปแล้วครับนี่ผมจะดักตรงปากท่อนี่ครับนี่ครับ นี่ตรงนี้ชัดอยู่นะครับ นี่พอไปถึงนู่นนะครับก็เลี้ยวเลี้ยวลงไปแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวลงไปไม่ทันเพื่อนครับนี่อีกตัวนึงก็แซงขึ้นมาครับตัวลงก็ลงตัวขึ้นมาก็ขึ้นครับ น้ำ นี่ครับ อืมดูเพลินๆนะครับ ไม่รู้ถ่ายยังไงครับแดดส่องครับมันจะไม่เห็นเท่าไหร่ครับ นี่ผมจะให้ดูปากท่อแล้วกัน นี่ครับดูปลาครับ นี่ครับนี่ครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับมันเห็นกล้องแล้วครับ มันอยากจะออกกล้องด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นฝูงเลยครับ ออกมาให้ถ่ายเลยนี่ครับ นี่มันก็กลัวเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ลงไปแล้วครับผม นี่ถ่ายโยลงไปครับ ทั้งลงทั้งขึ้นพอกันนะครับ เนี่ยผมผมถึงเพิ่งทำ ดินพันกันแหละ ผมเพิ่งทำที่ดักเสร็จเมื่อกี้นะครับผมเอาถังมาลองแล้วก็ ด้านโน้นจะเป็น ตะข่ายนะครับผมเดี๋ยวให้ไหลลงไปนะครับผม นี่ครับมันยังขึ้นมาอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่มันยังขึ้นมาที่ปากอ่าวอยู่ครับ ลงไปสิโอ้โหมาออกหน้ากล้องเฉยเลย อืม นี่ครับ เป็นปลา พวกปลาเล็กลูกปลานะครับผมนี่ครับ นี่มันจะมา ครับถ่ายเพลิดเพลินครับดู ดูเพลินดีครับผม นี่ครับ ว่ายทวนน้ำครับ ใกล้เกินไปก็ไม่เห็นครับ ลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับลงไปชุดแล้วครับ นี่ครับ นี่ละลิ้วละลิ้วละลิ้วครับ บางตัวก็ เบรกไม่ทันก็ลงไปเลยครับบางทีเบรกทันมันก็ขึ้นมานี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ครับดูเพลินตาไปครับไม่มีอะไรจะลงแล้วครับ ถ่ายฝูงปลานะครับนี่ใครจะไปทำ แกงคั่ว <coughs> โอ้ยเสียงก็ไม่รู้จะแหบทำไม นี่ครับถังกายสิทธิ์ครับถังครับ ไม่รู้เทศบาลเขาเอามาทำอะไรครับผม เอาถังมาแล้วก็มาเจาะรูเขาบอกว่าใส่ ใส่อาหารเปียก เทแล้วก็ เจาะรูด้านนู้นครับแล้วก็มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ครับผม แล้วก็แจก แล้วก็แจกบ้านละถังผมก็ ไม่มีอะไรผมก็ประดักปลานี่แหละ เพราะว่าไม่มีตู่แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ อืมมาเรื่อยๆครับตอนนี้ครับ ไม่เป็นไรผมนั่งดูปลาอย่างเดียว ไปละลงไปละ มันต้องซูมใช่ไหม บางทีก็แดดมันส่องแล้วเนี่ย ตอนค่ำเนี่ย นี่ปลาขาว นี่ครับนี่ครับ